แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะพวกเราแซ่บพาซ่าวันนี้นะคะเราสองคนพาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่บ้านมาดามจังหวัดลพบุรีค่ะ
สวัสดีครับ แซ่บพาซ่า
ที่นี่นะคะเป็นร้านอาหารไทยโบราณ อาหารพื้นบ้านรสดั้งเดิมสูตรไทยแท้ๆเลยค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณชอบอาหารไทยนะ ต้องปักหมุดมาเช็คอินที่นี่จริงๆ
เออ
ร้านนี้คนลพบุรีเขาแนะนำว่าเด็ดจริง
ครับผมแพมเมนูของเขาแต่ละเมนูเนี่ยผมบอกเลยไม่ธรรมดาครับเขาคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพชั้นดีแล้วก็สดใหม่ครับผมและอีกหนึ่งความพิเศษของเขานะก็คือผักสดๆอ่าเขาใช้วิธีการปลูกแบบอินทรีย์อ่ะทุกคนเออ
อืม โอ้โฮ อา อื้อฮื อ
และทุกเมนูนะครับทำสดใหม่จานต่อจานได้ยินอย่างนี้แล้วหิวปะล่ะ
หิวแล้วก็ตอนนี้น้ำลายสอแล้วด้วย ไปกันเลยเปล่า
อืม ครับผม
ไป
และตอนนี้พวกเรานะครับก็อยู่กับพี่มาดามเจ้าของร้านบ้านมาดามไทยรีสอร์ทสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาหารของร้านเราเนี่ยเป็นอาหารสูตรโบราณใช่ไหมครับไทยสูตรโบราณดั้งเดิมยังไงครับผม
ใช่ค่ะ ก็เริ่มที่มาจากยายของพี่และแม่ของพี่ที่
อืม
ค่ะ
เป็นแม่ครัวท้องถิ่น
อ
ครับ
เนาะยายกับแม่เนี่ยมีฝีมือไร้กาจมาก
า
เอ
โอ้โฮ
ใช่แล้วพี่ก็เติบโตมากับอาหารของยายและแม่
อ
ดูน่าทานมากอะ
อย่างที่เห็นข้างหน้าสวยๆสีชมพูเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
จะเป็นเมนูยำส้มโอในกลีบบัวหลวง
อ่า
จะสร้างความสดชื่นให้กับลูกค้าแล้วก็คนที่มาแบบอากาศร้อนเนาะ
อ
ครับ
พี่ก็จะมีเมนูนี้เรียกน้ำย่อยไว้คอยบริการ
า
เครื่องกรอบของเราเนี่ยก็คือคั่วแบบว่าสด
คั่วเองเลย
คั่วเ
ใช่เช่น
เนาะ
อง
หอมเจียวไทย
โอ้
มะพร้าวคั่ว มะกรูดซอยที่บ้านจะเน้นผักอินทรีย์เป็นหลักแล้วก็ถัดมาคือเป็นแบบว่าเมนูหลักเลยเนาะ
อ่า
น้ำพริกบ้านมาดามต้องมา
ค่ะ
อ่า
เพราะผักเราเยอะมากฟูมากเห็นไหมคะ
โอ้โหน่าทาน
น้ำลายสอ
น้ำ
มากครับ
มาดาม
พริกกะปิ
ผมเป็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำพริกอะไรนะครับ
เป็นน้ำพริกกะปิทรงเครื่อง
ผักก็สดๆ
งาม
ใช่ค่ะ
หวานๆกรอบๆเนาะ
แล้วก็ส่วนตัวที่ชอบเลยก็คือจะนำเครื่องแกงจากทางใต้เนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็จะเป็นสูตรจากอำเภอท้ายเหมืองพังงาพริกแกงนะคะ
อ่า
อืม
เป็นน้ำยาใต้เขา
ชอบมาก อืม
อ๋อ
โขลกเขาตำเขาทำเอง
แต่ตัวกะทิก็คือ
ของที่บ้านก็คือเราก็
อ๋อ
คั้น
เราก็ต้องคั้นสด
โอ้
แล้วก็ที่เด็ดเลยนะที่สาวๆคนแบบว่าชอบมาทานส้มตำเลยค่ะตำหลวงพระบางในเวอร์ชั่นมาดามใส่ครกใส่สากเลยค่ะ
อ่า โอ้โหเสิร์ฟอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พะโล้ไทยก็จะเป็นสูตรจากซีอิ๊วฮกเกี้ยนเป็นพะโล้ไทยที่ไม่ได้ใส่ผงพะโล้แต่
อ่า
ครับ
ใช้ซีอิ๊วอย่างดีคือคนจีนฮกเกี้ยน
ผมอยากถามถึงเมนูที่ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนแต่ละเดือนเนี่ยแต่ละฤดูกาล
พี่ไปเดินตลาดแล้วพี่เห็นผักอันเนี้ยอย่างเช่นใบชะพูต้องมีเมนูนี้แล้วล่ะแกง
อ่า
อ่า
คั่วสันคอหมูย่างใบชะพู
โอ้
ครับ
และชะอม
โห
ผม
เนาะแล้วก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนเก็บเกี่ยวตามใช่แล้ว
ปรับตามฤดูกาลด้วยใช่
ครับ
ค่ะใช่แล้ว
ไหมคะ
ผม
แล้วเราก็ใช้สมุนไพรไทยที่เราปลูกเองบ้างแล้วก็ร่วมกับชาวบ้านเกษตรอินทรีย์จังหวัดลพบุรีนะคะเอามาประกอบกันมาเสิร์ฟอาหารในบ้านมาดามที่เห็นอยู่เนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ เออ ครับผม
โอ้ อาหารสวยๆน่ากินขนาดนี้แพมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านอะตอนนี้ก็คืออยากตามมาแล้วค่ะพี่มาดามค่ะช่วยเชิญชวนนิดหนึ่งได้ไหมคะ
สำหรับ ทุกคนที่ชอบอาหารไทยนะคะอาหารดั้งเดิมอาหารรสมือแม่รสมือยายนะคะแล้วก็ตกแต่งสวยงาม ผักอินทรีย์แบบนี้นะคะขอเชิญชวนที่บ้านมาดามไทยรีสอร์ทเลยนะคะมาดามการันตีความอร่อยค่ะ
อ่า
เอาเป็นว่าตอนนี้
ค่ะ
หิวแล้ว
หิวแล้วก็ อาหารคือน่าทานมากคือตอนนี้เราขอตัวชิมก่อนนะคะมาดาม
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ผม
ยินดีนะคะเชิญ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
พี่มาดามมาก
เลยนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เลยครับ
ะ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มาเริ่มกันเลยครับกับเมนูแรกเมนูเรียกน้ำย่อยนะครับกับยำส้มโอในกลีบบัวชมพูกลีบบัวหลวงของเขาเนี่ยไม่มีความขมเลยทานแล้วเนี่ยมันกลมกล่อมมากเลยส้มโอก็มีความเปรี้ยวหวานนะครับ
เนาะ ค่ะ
แล้วคือตัวน้ำยำที่เขาให้มาเนี่ยคือกำลังดีกลมกล่อมมากแล้วเครื่องคั่วของเขาเนี่ยคั่วมาได้มัน
อืม
หอมมากๆเลยครับ
น้ำพริกกะปิทรงเครื่อง
เออ
น้ำพริกกะปิเขาว่ามันมีความหอม
ครับ
แล้วรสชาติเนี่ยมันเข้ากันหมดเลย
อืม
ผักกรอบมากสดมาก
แกงคั่วสันคอหมูย่างใบชะพลูครับผม
โอ้ โห
อร่อยมาก
โอ้
พริกแกงใต้ของเขาเนี่ยเข้มข้นถึงเครื่อง แต่ตัวกะทิของเขาเนี่ยคือหอมมันมากๆเลย
เนาะ
มันจะมีความหวานนิดๆนะครับจากตัวกะทิสดเนี่ยแหละเออแล้วก็ตัวหมูย่างเนี่ยนุ่มมาก
เออ อืม คอหมูย่าง
ครับ เป็นไงจ๊ะ
นุ่มอ่ะ คอหมูย่างไม่มีความเหนียวเลย
อืม
ที่เขาหมักอ่ะ
เออ
อยู่ในเนื้อคอหมูย่างเลยมันซึมเข้าไปหมด
ครับ อืม
คือแม้แต่แบบเราไม่ต้องจิ้มยังอร่อยเลยอ่ะ
และอีกเมนูหนึ่งเลยนะครับที่ต้องลองก็คือพะโล้สูตรบ้านมาดามทุกคน ใครที่ชอบกินพะโล้สูตรโบราณเนี่ยจะต้องถูกใจสิ่งนี้
ยังไง
คือมันหอมซีอิ๊วมากเลยเป็นซีอิ๊วสูตรฮกเกี้ยนเนาะแล้วเมื่อกี้ผมชิมตัวไข่ไป
อืม
ไข่เขาเนี่ยคือตุ๋นมาได้กำลังดี
อ่า
หอมซีอิ๊วมากเลย
โอ
ต้องมาลองกันครับ
้ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะอร่อยมากๆเลยค่ะไปทุกเมนูเลยนะคะใครชอบอาหารไทยเนี่ยปักหมุดมาเลยที่บ้านมาดามไทยรีสอร์ทนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ
อืม นอกจากที่นี่จะอาหารอร่อยแล้วนะครับ
อืม
วิวทิวทัศน์เขาสวยมาก บรรยากาศนี่คือดีสุดๆ
จริง
ทุกคนเนี่ยจะได้มองเห็นเขาจีนแลนะครับ
เนาะ
ที่บรรยากาศบอกเลยว่าสุดฟินครับผม
ค่ะ ฟิ น
ร้านเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดยาวแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ แต่ถ้าใครอยากจะ make sure นะก็โทรเข้ามาจองก่อนได้ครับผม
ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วส่วนช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาไปเช็คอินที่ไหนต้องติดตามชมเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายไป
ไปครับ
พลาซ่า พลาซ่า พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าวันนี้เราสองคนครับพามาเติมความหวานที่ร้านเบเกอรี่เก่าแก่สไตล์ญี่ปุ่นครับที่เป็นร้านแบบโหเปิดมายาวนานกว่า สามสิบ กว่าปีอะพี่ฝน
โอ
ชื่อ้ร้านว่าคัสตาร์ดนากามูระครับ
อ่า
ในร้านเขาบอกว่าเสียงดังมาก เพราะว่ามีขนมปัง ปัง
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 ก็เลย
ปังอ่ะพูดของเจ๊ต่อดีกว่าผมไร้สาระแล้ว
จ้าจ้าและร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านเบเกอรี่ต้นตำรับญี่ปุ่น
อืม
มีรสชาติเบเกอรี่ที่มันแบบแปลกๆอ่ะที่อยากจะกินนะต้องมากินที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
เออ ครับผม
พูดขนาดนี้แล้วเข้าไปในร้านเขาเลยดีกว่า
ไปเฮ้ยระวังเจ๊
ไป ระวังอะไร
ระวังเผื่อรถ
ไม่มีรถสักคัน
เราระวังไว้ก่อนไงข้ามรถต้องมองตลอดเวลา
<laughs>
มา
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหวานค่ะ เจ้าของร้านคัสตาร์ดนากามูระสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับพี่หวานคร
ะ
ั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ พี่หวานผมถามก่อนเลยเขาบอกว่าถ้าจะกินขนมญี่ปุ่นแบบต้นตำรึง
ค่ะ ค่ะ ต้นตำรับ
ก็คือต้นต้นตำรับเนี่ยมันต้องที่นี่เท่านั้นเลยเหรอครับ
ต้นตำรับ เออ แน่นอนค่ะ ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมอืม
เพราะว่าของของเรานะคะ ทุกอย่างอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบ
อ่า
<tsk> สูตรทุกอย่างเรามาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ โดยแท้จริงเลย
อ๋อ นี
โอ
คิด่ค้นจากมิสเตอร์
้
คิโยจิ นากามูระ นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านของที่นี่
เจ้าของร้านก็เป็นคนญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ
อา
อย่างนี้เปิดมานานยังคะพี่หวาน
้
เปิดมาทั้งหมด สามสิบสอง ปีแล้วค่ะ
สามสิบสองปี
ใช่
นานมาก
ค่ะ อยู่งั้น
ลูกค้าเนี่ยโอ้โหผมยังไม่เกิดเลยสามสิบสองปี จุดเด่นแล้วก็ความแตกต่างที่ทำให้แฟนๆหรือคนที่มาช็อปเนี่ยเขาติดใจถึงสามสิบสองปีนี่มันคืออะไรครับ
อืม
คือเรา ทุกอย่างเราทำมาจากใจอะนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
สิ่ง เรากวนไส้ทำทุกอย่างเนี่ยทุกวัน
อืมอืม
สใหม่สดทุกวัน
ค่ะ
เราทำข้างบนเนี่ยค่ะ
อืม
อา
แล้วก็มาส ขายข้างล่างฉะนั้น
อา
อืม
ลูกค้ามากี่โมง ๆ ลูกค้าจะได้ของสดใหม่และร้อน ๆ กลับบ้านทุกวัน
นี่ แล้วที่สำคัญคือเข้ามาแล้วตกใจมาก คือนอกจากของเยอะแล้วราคาดีมาก
เออ
ใช่ราคาค่อนข้างจะดี
อันนี้เราขายราคานี้จริง ๆ มานานแล้วเหรอคะ
ใช่ ขายมานานแล้วค่ะใช่
โอ
โอ้จริงเหรอคือ
้
ค่ะคือเราก็อยากจะให้
ราคา
อ่า ทุกคนได้ ได้มาทานขนมอร่อย ๆ ของญี่ปุ่นด้วยอะค่ะเราก็เลยแบบขายไม่แพง
เริ่มต้นเท่าไรคะพี่หวาน
อืม
เริ่มต้นของเราถูกสุดก็ประมาณ ยี่สิบสอง บาทได้อะ
ดูสิ ได้กินขนมปั
ยี่สิบสองบาท
<chuckles>
งญี่ปุ่นนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ทีนี้วัตถุดิบอะค่ะ
ใช่
เห็นบอกว่ามีนำเข้ามาจากญี่ปุ่นด้วย มีอะไรบ้างคะพี่หวาน
ค่ะ ก็
อืม
ดอกซากุระ อย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาทำเป็นขนมปัง
อ๋
ฮะ
เป็นไส้ขนมปังด้วยอะค่ะ
อ
ผมอยากรู้ว่าในที่เราเห็นขนมในร้านเนี่ยทั้งหมดกี่เมนู
ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าชนิดได้ค่ะ
โอ้โฮ
ใช
สองร้อย กว่า
อันนี้คือ
่
ชนิด
สองร้อยกว่าอย่างนี่คือมีทุกวันเลยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ มีทุกวันเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แล้วพี่ตื่นมาเตรียมยังไงอะคือพี่ทำออกมาเพราะว่ามันด้วยความ
<laughs>
homemade มันทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะคือร้านเราเป็น
จริง
Homemade นะคะ เราจะกวนไส้ทุกอย่างทำใหม่สดทุกวันเลยค่ะ ก็คือเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ตี
อืม
ห้า
ตีห้า
อืม
ใช่
ร้านเปิดกี่โมงคะ?
ร้านเปิดเก้าโมงเช้า
โอ
โอ้โฮ
ปิด สามทุ่ม
้ แล้วอย่างงี้ขนมอะไรคะที่แบบว่าคนเขาแบบมาซื้อเยอะที่สุดเลย?
ค่ะตัวที่ขายดีของเราอะค่ะ
เออ
จะเป็นชื่อ เมนจิซันโดะนะคะ เป็น ส อ่า เป็นแซนด์วิชค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแซนด์วิชหมูสับ ไส้จะเป็นหมูสับผสมกับหอมหัวใหญ่ทอดค่ะ
อ๋อเป็น
อืม
ตัวนี้จะขายดีมากญี่ปุ่นมาก
สไตล์ญี่ปุ๊นญี่ปุ่นเลยเนาะ
ๆ เลยค่ะตัวนี้ใช่
แต่ว่าพอเป็นขนมแบบญี่ปุ่นจะไม่เรียกว่าขนมแล้วอันนี้มันก็ feel เหมือนกับของคาวแล้วไหมครับ
ใช่ เหมือนเป็นอาหาร เหมือนข้าว อย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อืมกินได้มื้อหนึ่งอะ
กินได้หนึ่ง มื้อเลย
โอ้โฮ
แล้วก็ตัวจะขายดีอีกทีหนึ่งจะเป็นตัวฝรั่งเศสไข่ปลาค่ะ ไข่ปลาของเราจะเป็น ไข่ อ่า ไข่ปลาเมนไตโกะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นก็คือเวลาทานไปจะรู้สึกเค็มๆ
อา
อืม
มัน ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ใช้รสชาติ texture ที่แบบอร่อย
เออ คือไข่ปลามันก็ดูเหมือนเป็นอาหารคาวเนาะ แล้วมันมารวมกับขนมปังเนาะเออ
ค่ะ
แล้วมีเมนูไหนอีกคะพี่หวาน?
ก็ ก็จะเป็นของหวานนะคะ อย่างนะ ร้านเราชื่อคัสตาร์ด นากามู
ค่ะ
อืม
ระ ใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ คัสตาร์ดเราก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
แล้วขนมก็มีเพิ่มเติมตามเทศกาล อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ?
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาร้านเราอะค่ะ ทุก ๆ เดือนน่ะค่ะ เทศกาลจะมีทุก ๆ เดือนไม่เหมือนกันเลย
อืม
ขนมจะมี special ณ ณ ช่วง ช่วงนั้นด้วยอะค่ะ ก็จะมีพิเศษในช่วงแต่ละเดือนจะ
อ๋อ
จะไม่เหมือนกันเลย
โอ้โฮ อย่างงี้เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วต้องอยากมาแน่ ๆ พี่หวานบอกพิกัดร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ร้านคัสตาร์ดนากามูระนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่ง ค่ะ สามารถมาได้ บี ที เอส พร้อมพงษ์ได้นะคะ ร้านเราเปิด เก้าโมงเช้า ปิด สามทุ่ม ค่ะ
อาถ้างั้นฟังพี่หวานพูดมาขนาดนี้แล้วบวกกับยืนแบบท่ามกลางขนม
นี่อะนะ ครับ
<chuckles>
ปังหอม ๆ งี้ เดี๋ยวต้องขอไปเลือกขนมปังอร่อย ๆไปลองชิมหน่อยได้ไหมคะ?
ค่ะ ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
งั้นขอบคุณพี่
นี
ขอบคุณ
่
หวานนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่
คะ
ขอบคุณค่ะ
หวานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ สั่งซื้อมาแล้วอ่ะพี่ฝนจะชิมอันไหน
อาอันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอันที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดในร้านนะคะ เมนจิซันโดะค่ะ นี่ก็คือเป็นขนมปังแซนด์วิชนะคะ
อ้าวพี่หวาน
แล้วก็มีไส้หมูสับ แล้วก็มีใส่หัวหอมด้วยใช่
แล้วก็มีหอม ใช่
ร้อน ๆ เลยอะ ใหญ่ อร่อย และคุ้มมาก เพราะว่าคือขนมปังอะนุ่มมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ตัวไส้เขาที่เป็นหมูสับกับหัวหอมอะ มันก็จะมีความเค็ม ๆ
ก็ต้องลองตัวขึ้นชื่อเขาหน่อยนะครับ นี่คัสตาร์ดนากามูระคัสตาร์ดของเขาครับ จุดเด่นเขาเลยคือนวล นุ่มความหวานดีมากเลย นี่นามะช็อกโกแลตครับ เป็นช็อกโกแลตสด import มาจากญี่ปุ่นเลย ความขมก็ยังมีความขม และยังมีความหวาน และรู้เลยว่ามั่นใจแน่นอนว่านี่คือช็อกโกแลตแท้
ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมปังฝรั่งเศสกับไข่ปลาเมนไทโกะค่ะ ใครชอบกินขนมปังที่มันเป็นออกแนวเป็นอาหารคาว
เป็นไง
เพราะมันจะได้ความเค็มๆของไข่ปลา แล้วก็ขนมปังฝรั่งเศสของเขาว่าข้อดีคือมันไม่ได้แข็ง
อืม
มันแบบกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างใน โอ้โห วันนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาเติมความหวานกับสายเบเกอรี่แบบจัดเต็มจริงๆเลยค่ะใครที่เป็นสายเบเกอรี่เหมือนเราสองคนนะคะ
ครับ
ห้ามพลาดเลยค่ะ คัสตาร์ดนากามูระนะคะ บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบเบเกอรี่ที่แบบเป็นต้นตำรับญี่ปุ่นจริงๆ
อืม ดังนั้นนะจะบอกไว้เลยว่าต้องมาจริงๆ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยที่เราชิมกันไป ยังไม่ถึงครึ่ง เรียกได้ว่าเขามี สองร้อย กว่าเมนู
โอ้
เรากินไปแค่สี่เอง
นี่อยากซื้อกลับบ้านแล้วไง
แล้วซื้อแล้วก็กินของผมด้วย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะกินของผมทำไมแย่งผมกินทำไม
อา อ้าวก็อยากชิมของป๊อปปี้ไง
อยากชิมเราจะได้ซื้อถูกว่าจะอันไหนอร่อยถูกไหม
อ๋อ อาใช่ๆ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมสามารถมาเลือกซื้อได้นะครับผม ส่วนครั้งหน้าครับจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามชมเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่อง สาม ปล่อยศิลปินคนแรกของปีนี้ครับ น้องเก๋ไก่ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ตอนนี้เนี่ยขึ้นแท่นเป็นนางเอกของช่อง สาม ไปแล้วนะครับ ซึ่งได้ปล่อยเพลง เอ็ม วี ขอจองพี่ไว้ก่อนออกให้เราได้รับชมแล้วครับ
เพลงนี้นะคะได้ผู้กำกับมือทองต้องเตมาถ่ายทอดเรื่องราวของการแอบรัก และยังได้เทศไมรอนนะคะพระเอกน้องใหม่จากละครชุดดวงใจเทวพรหมมาเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ สามารถรับชมได้นะครับมิวสิกวิดีโอเพลงขอจองพี่ไว้ก่อน ตัวเต็มได้นะครับ ที่ YouTube ซี เอส สาม Thailand Music และแอป สาม plus ครับ สามารถฟังเพลงได้ทุก streaming platform ครับ
ขอขอบคุณวาโก้มูดบัดดี้บราค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า